ค่ะกราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องยายน้อยพารวย พี่น้องเอ้ยมาตามแนวทางปู่เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ช่องยายน้อยพารวย มาตามแนวทางปู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาตามแนวทางปู่ดำอยู่วัดปู่ดำเด้อค่ะพี่น้อง เลขเพิ่นเขาเด้อค่ะพี่น้อง เลขเพิ่นเขามาสองงวดแล้ว งวดที่แล้วนะเลขเขาเก้าสอง เขาเลขลาง งวดนี้เขาอีกค่ะ สามศูนย์ค่ะพี่น้องเอ้ยมาเข้าไปสัมภาษณ์ผู้เพิ่นโชคดีเด้อค่ะผู้เพิ่นโชคดีเพิ่นใกล้ชิดปู่ดำ เพิ่นใกล้ชิดปู่ดำเพิ่นอยู่วัดนี่แหละยายน้อยมาเจอเพิ่นพอดี เอามาทักทายเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเป็นไผ เด้อค่ะเพิ่นเป็นผู้ใดเนาะค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อยังเป็นทางการเนาะค่ะ
ครับผม
พ่อช่องยายน้อยพารวยเด้อค่ะ
ครับ
ขอสัมภาษณ์พ่อได้เด้อค่ะ
ครับครับเชิญครับ
ยายน้อยมาวัดนี่เจอพ่อพอดี
อ่าโอเคครับถือว่าเป็นบุญวาสนาเนาะครับผม
ค่ะขอสัมภาษณ์พ่อแน่
ครับ
อัน คืออันรอบที่แล้วน่ะยายน้อยมาทายถ้ำปูเพิ่นให้เก้าศูนย์สี่ศูนย์แล้วยายน้อยบ่ได้มาตามแล้วงวดก่อนที่เลขเพิ่นเข้าเก้าสองยายน้อยก็บ่ได้มาตาม
อืม อืม ครับ
มามื้อนี้เจอพ่อคุยกับพ่อก่อนสิทายถ้ำพ่อบอกว่าพ่อโชคดี
อืม ครับ
ได้โชคได้หมานกับตัวเลขของหลวงพ่อ
ครับ
เบาสู่ เอฟ ซี ฟังได้นะพ่อ
ครับสองงวดนะครับ
แนะนำตัวเองก่อนก็ได้เด้อพ่อ
ผม อ่า พอสมควรสมบุตร
ค่ะ
เกิดอยู่บรรทานี่แหละครับบรรทาหลักดินอำเภอตำบลนาบัวอำเภอเพชรนี่แหละ
ค่ะ
เรียนนี้ได้มาอ่า ซอยเหลือได้มาดูแลอ่าหลวงปู่มาคอยมาสร้างกับเราอยู่นี่ เนื่องจากว่าเราเป็นอ่าหลวงพ่อเป็นผู้นักพัฒนา ก็เลยอยากมีความปรารถนาอยากให้เรา อ่าซอยสร้างนะครับ ก็เลยว่าเอออย่างผมสิขออาสา มาขอมาเป็นมักอ่ามรรคทายกดูแลปู่เด้อ ตั้งแต่เอ่อนี่เป็นต้นไป ที่ผ่านมาก็ผมก็ก็ได้อยู่ดอกครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นต้นไปก็คือ อ่าอยากมาดูแลเราเพราะว่าเราก็เฒ่าแล้วปู่ก็บ่บ่บ่สะดวกบ่สบายปานใดก็เลยมาอยากมาดูแลมาเบิ่งแยงอ่าเราในช่วงบั้นปลายของชีวิตนะครับ เอาว่าพื้น อ่าเลขประจำงวดต่างๆเนี่ยก็ถือว่า อ่าข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ครับ งวดตั้งแต่งวดวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด มกรา
สิบเจ็ดมกรา
มกรานะครับหกสองอ้อเก้าสองเนาะ
ค่ะ แม่นเอาเก้าสี่
อ้อเก้าสี่เนาะ
สิบเจ็ดมกราเก้าสี่
ครับครับผมลืมเอามา
มันออก บอมันออกงวดวันที่สามสิบบ่แมนบ่ค่ะ
เอาปีใหม่เนาะ
แมนบ่ ปีใหม่มันออกใส่วันที่สามสิบโอ้แมนตัวน้องเฮาจำผิดแมน
เอ้ยใช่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 สามสิบ
เพราะว่าอย่างตี
<laughs> ครับ
ยายน้อยนั่นอันมีตั้งแต่ช่องพศแม่นวลเพิ่นมาถ่ายทำ
อืม นี่ นั่นสั่นครับครับ
ยายน้อยได้เบิ่งจากเพิ่น
ครับ
ว่าเลขเพิ่นเข้าบัดนี้อ่าเลขปู่เข้าเก้าสอง
อืมเก้าสอง
ล่างตรงๆไม่ต้องกลับ
อ่าไม่ต้องกลับบัดนี้งวดวันที่อ่าหนึ่ง
วันที่หนึ่งค่ะหนึ่งกุมภา
กุมภา ออกสามศูนย์
ให้บ่ได้หลายตัวเลย
ครับสามศูนย์นี่ประมาณจะเพิ่นให้สองสามตัวเนาะ
ค่ะ
สองคู่สามคู่นี่แหละ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ได้นะครับก็ดูซิว่าเพิ่นได้โชคได้ลาภอยู่เพราะในมื้อนี้ก็เลยขอบอกข่าวบอกบุญสนบอกพี่น้อง
ค่ะ
YouTube
ค่ะ
ให้มาซอย
ไหนมาซอยเรื่องหยังได้น้อค่ะพ่อ
หน่อยหลาย ครับมาซอยด้วยการสร้างครับเนี่ยกำลังสร้างอยู่
นี่บ่ค่ะ
ครับสร้างศาลาลงธรรมศาลาครัวครับ
อันนี้ อันนี้ลงครัวบ่คะพ่อ
ลงครัวครับลงครัวก็เลยติลงดังบางโค้งมาแล้ว
โอ
เลี้ยงแต่พื้นนะครับแล้วก็ใส่ประตูหน้าต่างเอาไว้สำหรับเฮ็ดอาหาร
้ค่ะ เทพื้นเนาะค่ะ อ๋อค่ะ
พี่น้องมาอากิมาท่านจะได้มีอ่าหมองอยู่หมองเศร้าน้ำแน่แล้วก็เป็นสถานที่ประกอบอาหารน้ำนะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้ามันเป็นไปได้ก็ต่อไปก็ค่อยไปค่อยไป
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ตามกาลเวลานะครับ
ค่ะ
ขอให้พี่น้อง
อันพ่อคะบางหนึ่งหันพ่อได้หลายบ่คะสามศูนย์
ได้หลายอยู่ครับ
โอ
หลายกับพ่อได้อ้ยู่ก็ก็วันหน่อยหลายกับพ่อได้อยู่
จะอ่อนเนาะค่ะ ค่ะพ่อได้อยู่เนาะค่ะ
ก็พ่อได้สร้างได้แปลงจากอ่าซอยปูนี่แหละครับ
ค่ะ
อืม
ถือว่าเพิ่นให้บ่หลายโตเนาะค่ะ
ครับให้บ่หลายตัวครับ
เพิ่นให้ยายน้อยบ่ได้มาตามเสียดายหลาย
อืม
อันบ่แม่นว่าบ่มาดอก มันเป็นทางผ่าน
อืม
แวะแล้วปู่บ่อยู่ยายน้อยก็เลยพูนละ
ครับ
ไปหาปู่สี่ศูนย์เลยมันไกลก็เลยบ่ได้ลงเอิ้น
อืม ครับ
บัดนี้ต่อไปยายน้อยสิติดต่อผ่านพ่อได้บ่คะ
ครับครับได้ครับ
เพราะว่ายายน้อยมาผู้เดียวก็บ่กล้าเอิ้นปู่จั่งซี้นะคะ
อืม อืมอืมแม่นครับเนาะ
เนาะค่ะ
ครับ
ติดต่อผ่านปู่ว่าเอองวดนี้ปู่มีตัวดีแล้วยัง
ผม อืม
หรือว่าปู่เพิ่นอยู่บ่ให้พ่อเป็นผู้พาไปกราบปู่นี่ได้บ่คะ
ครับครับ สิพาไปเป็นผู้ประสานให้ครับได้ครับได้ได้
อ้าวพ่อสิเป็นผู้ประสานให้เนาะ
ยินดีครับยินดี ครับยินดี
พ่อยินดีจะเป็นสะพานบุญแม่นบ่คะ
จะพาบุญร่วมกันครับเพื่อว่าหาเงินมาสร้างซอยกัน
อ๋อค่ะ
พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับอืม
งวดนี้นี่ เพิ่นให้แล้วยังคะพ่อ
ครับ
เพิ่นให้แล้วให้
สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านี่ให้แล้วครับนี่
เพิ่นให้เพิ่นให้ทดลองไว้ซื้อลอตเตอรี่ก่อนบ่คะ
เป็นการทดลองบอกเพื่อสิเป็นการเปิดข่าวกับบ่แน่ครับว่าวันที่อ่าวันที่ประมาณก่อนออกจากบ้านสักสองสามมื้อเนาะค่อยมาใหม่เด้อครับเด้อ
อ๋อค่ะ
อันนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ไปก่อน
อันนี้ไปหาลอตเตอรี่ไว้เนาะ
หาลอตเตอรี่ไว้ครับสามหกห้ากับสามห้าเก้า
ปู่บอกว่าเทื่อมันเป็นสามตัวท้ายกับสามตัวหน้า
ครับครับ อืม
เพราะอันได้ข่าวว่าหลวงพ่อบ่ค่อยสบาย
อืม
หลวงพ่อเป็นหยังคะ
อ่าปปูเฮานี่บ่
ค่ะ
แล้วปวดขา
ค่ะ
แล้วก็วินนะครับตามภาษาอันของผู้เฒ่านะครับ <laughs> แล้วก็เก้าแปดสิบกว่าแล้ว
<laughs> สุ ค่ะ
นั่งด่วนบ่ค่อยได้ก็เลย ก็เลยอยากขออ่าซอยเหลือเราดูแลเราเบิ่งแยงเราไปครับในระยะนี้นะครับผม
ค่ะ
เอา
อ๋อค่ะ พี่น้องอย่าลืมเด้อให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้อ่ะคุณพ่อเพิ่นก็ขี้อายเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะค่ะ
ครับ อืม ครับผม
คุณพ่อแต่ว่าต่อไปเพิ่นก็สิเว้ากับเฮาเก่งอยู่ดอก คุณพ่อเพิ่นอั่นสิมาซอยอ่าปู่ดำ
อืม
อ่าเพราะว่าหยังตีเวลา เอฟ ซี อ่าช่อง YouTube มาจั่งซี้น่ะ
อืม
บ่มีผู้ต้อนรับพ่อเพิ่นก็เลยสิมาซอยหลวงพ่อ
ครับมาซอยแนะซอยนำมาดูแลเบิ่งแยงดูแลกันนะครับ คนเฮามาหากันเนาะ
บัดนี้อันพ่อคะเทื่อ
<coughs>
เอฟ ซี เพิ่นอยากทำบุญนำ
อืม
อันเฮ็ดจั่งใดค่ะ
อ่าถ้า เอฟ ซี อยากมีการทำบุญร่วมนะครับก็เงินโอนเข้ามาในบัญชีนะครับเด้อเข้ามาในบัญชี
อันนี้จะเป็นลายมือหลวงพ่อเลยเนาะค่ะ
อันนี้ลายมือหลวงพ่อนะครับเด้อเพราะมันเขียน
อ่าค่ะอายายน้อยสิซูมกล้องให้เบิ่ง
ครับเอาสิครับผม
ชัดๆเด้ออ่ะ อันนี้จะเป็นลายมือของหลวงพ่อเด้อค่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวอันพ่อเพิ่นสิเขียนงามๆมาให้เฮาอีกดอกเด้อค่ะ
ครับครับ
อันนี้จะเป็นลายมือของหลวงพ่อ ชื่อบัญชีธนาคารธกสเด้อค่ะ อ่า พระวันละไมกลางเด้อค่ะ ชื่อในธนาคารพระวันละไมกลาง พอถือนิ่งๆเด้อค่ะ
อืม เลขที่
อ่า ท่านใดอยากร่วมทำบุญกับหลวงพ่อนี่เด้อค่ะ
ครับผม เอาเลขที่ก็ตามนี้เนาะ
อ่าเอาตามนี้ก็ได้เนาะค่ะนี่
ครับครับ ครับโอเค
นี่นี่นี่เขียนไม่แล้วนี่
โอเคเอา เอาเขียนไม่เขียนงามๆครับผม
ค่ะ เขียนงามๆแล้วชัดเจนแล้วนะคะพ่อนี่เด้อค่ะ
ครับ
นี่เด้อค่ะ ท่านใดอยากร่วมบุญกับหลวงพ่อมีโชคมีหมานกับตัวเลขก็โอนเงินมาร่วมทำบุญกับหลวงพ่อได้เด้อจะเป็นหมายเลขบัญชีของหลวงพ่อเลย ไม่ได้ผ่านใครเลยเนาะพ่อ
ครับบริพันธ์ไปครับ
บ่ได้ผ่านพ่อนำ
บ่พันหลวงพ่อเลยพันหลวงปู่เลย
อันนี้เข้าบัญชีหลวงพ่อเลยเพื่อที่จะทำบุญอย่างเดียวเลยเด้อค่ะ
ครับ
บัญชีธกสเด้อค่ะ พี่น้อง พระวันละไมกลางค่ะ
อืม
สุดท้ายนี่ยายน้อยก็สิขอขอบคุณพ่อเด้อที่เป็นสะพานกลางที่ให้ยายน้อยสัมภาษณ์แล้วก็
ครับครับ
อ่าบอกบุญทางวัดนำเนาะมาซอยหลวงพ่อต่อไปนี่
ครับผม
ติดต่อผ่านคุณพ่อได้ทางช่องทางใดแน่คะ
โอ้หมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ครับ
อ๋อหมายเลขโทรศัพท์เนาะค่ะ
เออหรือมาหาคุณหน่อยก็ได้
ค่ะ
มาหาแม่น้อยก็ได้นะครับมาหาผม
ผ่านยายน้อยพารวยก็ได้เนาะค่ะ
แม่น้อยพารวย
หรือสิบอกหมายเลขพ่อก็บอกได้เลยเด้อค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ของผมแม่น้อยเขียนไว้บ่
นะ จ้าเดี๋ยวกันเด้อค่ะยายน้อยจดไปใส่เนาะบัดนี้
เอาเขียนไว้หนึ่งเนาะ ครับเอาเนาะเขียนมึงด้วยนะครับว่าอยากมีคุยกับหลวงปู่
เนาะค่ะ
อ่าติดต่อล่วงหน้าได้อครับเด้อเพราะว่าทั้งเทียเพิ่นก็จำวัดทั้งเทียกับบ่อยู่ถือกิจนิมนต์บ่ผมก็จะได้ประสานไว้ท่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออคันบ่ซั่นก็สะดวกก็ให้คุยกันครับแม่น้อยก็ได้
ค่ะ
แม่น้อยพารวย
ค่ะ
นะครับ
เด้อยายน้อยจดไว้ใส่เนาะโอ้นี่เด้อค่ะ
อืม ครับผม
นี่เด้อค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะปิดอันตัวหนังสืออันนี้ไว้ก่อนนำเนี่ยอ่ะเด้อค่ะ
ได้บ่ ครับ
อันนี้นะคะยายน้อยสิโชว์ให้เบิ่งนี่เด้อค่ะอาจารย์สมควรสมบุตรบ่ค่ะ
ครับผม
เพิ่นโอ้เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์หมดเด้อ
<laughs>
คุณพ่อเป็นอันครู่เกษียณแม่นบ่คะ
ครับครูเกษียณครับครูเกษียณข้้าราชการบำนาญ
โอ ค่ะ ข้าราชการบำนาญเด้อค่ะนี่เด้อค่ะอาจารย์สมควรสมบุตรหมายเลขหมายเลขโทรศัพท์เพิ่นก็ตามนี่ล่ะค่ะคุณพ่อเพิ่นอยู่อยู่บ้านนี่แหละเนาะบ้านชื่อบ้านหยังคะ
ครับ บัครับ บ้านท่าหลักดิน
บ้านท่าลักดินเด้อค่ะพี่น้อง
ครับตำบลนาบัว
ค่ะ
ครับผม
ติดต่อผ่านผ่านอันคุณพ่ออาจารย์สมควรได้เลยเด้อค่ะเพิ่นยินดีที่จะเป็นสะพานบุญเพิ่นสิมารับใช้หลวงพ่อเด้อค่ะเพิ่นสิมาซอยหลวงพ่อสร้างมาเป็นสะพานบุญซอยหลวงพ่อสร้างนี่เด้อค่ะยังสิได้เฮ็ดอีกหลายอย่างอยู่แม่นบ่คะพ่อ
ครับยังอีกหลายอย่างอยู่ครับ
ถมดินนี่แม่นบ่คะ
มีการถมดินถมบริเวณให้เรียบสองแล้วก็สิมีการสร้างเอ่อหอนะครับอุโบเอ่อแล้วก็ประตูโค้งนะครับ
ค่ะ ค่ะประตูโค้งหอระฆังอย่างนี้หลวงพ่อว่าหอระฆัง
ประตูโค้ง หอระฆังก็มี หลายอย่างอยู่ครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บที่ถมดินเพิ่มขึ้นอีกเนาะค่ะ
ครับประการแรกคือปรับที่นะครับถมดินเต็มเลย
อ๋อค่ะ
ครับผม
อ๋ออ๋อค่ะโอ้มาแต่ใส่นอบาทนี่คนมากราบหลวงพ่อบ่เลขหลวงพ่อเขา <laughs> ปาดพระมาเต็มขั้นรถ
พระเมื่อไรถึงเอาไปเนาะ เออโอ้วัด
เฮามาไปส้มน้ำกันค่ะพี่น้อง
เป็นมากอย่างไรเนาะบัด
โอ้ยยายหน่อยเห็นเลขเด็ดอยู่ต้นเสาผู้ใดมาเขียนไว้เนาะบาทนี่โอ้เดี๋ยวกันเด้อบ่ท่านได้ขอบคุณพ่ออยู่
ครับผม
พ่อคะขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ครับผม ครับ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 ไม่เป็นไรครับ
พ่อบอกบุญได้เลยเด้อค่ะ
ครับผมเออได้ครับได้ว่าไปยัง
ค่ะติดต่อผ่านพ่อได้เลยเนาะค่ะ
ครับติดต่อผ่านผมได้เลยครับ
ค่ะ ตามหมายเลขที่แจ้งไว้นั่นแหล้วเนาะค่ะ
ครับครับครับ
ขอขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะขอขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับสวัสดีครับ
ปาเฮาไปส้มบรรยากาศวัดบัดนี้พี่น้องอันมีแขกมา
ไป อืม
เพิ่นจะไปต้อนรับแขกเพิ่น
อืม
บ่รู้มาจากทางใด
อ่าอ่าอ่าเป็นว่า
<laughs> พระมารถตู้คันหนึ่ง
สายสาย
โอ้ค่ะเออค่ะพี่น้องยายน้อยเห็นตัวเลขอยู่เสาไผผู้มาเขียนไว้นี่ไผน้อมาเขียนไว้นี่น้อค่ะเด้อค่ะอ่ะสุดท้ายยายน้อยก็สิขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะสิโชว์ตัวเลขปูให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะงวดที่แล้วนี่เลขเพิ่นเข่าเลขเพิ่นเข่างวดก่อนเด้อค่ะเก้าสองแล้วก็มาเข่าสามศูนย์งวดวันที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งเข่าสามศูนย์เข้าตรงตรงไม่ต้องกลับเข้าตรงตรงเลยไม่ต้องกลับแล้วงวดนี้ปู่บอกว่าขอให้ปู่สุขภาพแข็งแรงก่อนแล้วปู่จะ อ่า เอาตัวเจ๋งๆให้เลย เหมือนงวดที่ออกเก้าสองกับสามศูนย์เด้อค่ะ ปู่ก็เลยให้ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเด้อค่ะ ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน คืองวดก่อนนั่นแหละค่ะ ปู่ให้ เก้าศูนย์สี่ศูนย์ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน แต่งวดนี้ปู่มั่นใจเด้อค่ะ ให้สามตัวเลย ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ พี่น้องเทื่อมันถูกเลขท้ายสามตัวเนาะค่ะ เฮาก็ไปหาซื้อไว้ สุดท้ายยายน้อยจะมาตามให้เด้อค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องยายน้อยทั้งหลาย สุดท้ายยายน้อยก็สิมาตามให้เด้อค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าชมคลิปต่อไปเด้อค่ะ พี่น้องยายน้อยสิมาตามแนวทางปู่ดำให้ ปู่ดำเข้ามาแล้วสองงวดติด ไม่พลาดเข้าตรงๆเด้อค่ะ พี่น้อง อ่าถ้าชมคลิปต่อไปเด้อยายน้อยสิมาตามให้ ห้ามพลาดเป็นอันขาดเด้อค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามยายน้อยพารวย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด ซับสไครบ์ให้ทางช่องฝากดูยายน้อยพารวยเด้อขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ